เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับผมนาย atawatsho กับเกม Granblue Fantasy นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ Relic Buster คือเป็น job ใหม่ที่มาพร้อมกับอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่า job นี้มีความสามารถอะไรที่โดดเด่นนะครับผม ก็มาดูอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็น ถนัดดาบและปืนนั่นเองนะครับเป็น type แบบประเภทต่อสู้นั่นเองนะครับผม ส่วนสกิลนะครับสกิลหลักก็คือการกดสกิล1นั้นเราจะได้การ heal HP ขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นเมื่อถ้า HP มากกว่า 50% ขึ้นไปจะมีสกิลเลือดเยอะตีแรงนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้ 5 Machine Cell ซึ่ง Machine Cell จะไว้ใช้งานกับตัว job นี้นั่นเองนะครับผม ส่วน สกิลนะครับเดี๋ยวเราต้องมาเลือกที่ Extend Mastery นะครับผม ก็จะมีอยู่3สกิลนะครับคือสกิลที่1ครับ Blitz อันนี้นะครับจะคือโจมตีทุกครั้งเวลากดโจมตีมันจะไม่ใช้ turn นะแต่ต้องใช้เซลล์1อันเองนะครับผมก็เหมือนแบบ ตีได้เรื่อยๆถ้าเกิดตราบใดมี Machine Cell อยู่ อย่างที่2คือ Tactic Shield นะ Tactical Shield ก็คือสร้างโล่ขึ้นมานะให้ทั้งปาร์ตี้แล้วก็มี Debuff Immune ก็คือมี Will แล้วก็มี Armor Effect คือการลด damage ให้ศัตรูโจมตีมาลดให้มันเบาลงนะครับผมสเปคจะแรงขึ้นตามจำนวนของ ก็นะไอตัวแต้ม Machine Cell นะครับผม ส่วนท่าที่3ครับ Limit Burst ครับก็คือเพิ่ม charge bar ทั้งปาร์ตี้ครับแล้วก็จะ boost C สเปคด้วยก็คือเพิ่มท่าไม้ตายให้แรงขึ้น ความ อันนี้คือสถานความสามารถประสิทธิภาพมันขึ้นอยู่กับ Machine Cell ที่มีอยู่ในตอนนั้นนั่นเองนะครับผม ส่วนเรามาดู Support Skill นะครับผม Support Skill คือ Support มันนะก็คือจะเป็น Low Def ก็คือ Defense จะค่อนข้างต่ำใช่ไหม Low Def แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเป้าหมายศัตรูบ่อย แล้วก็จะทำ damage ปกติค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมี damage immune ก็คือไม่ได้รับ damage เมื่อ ตัวละครนี้มี Machine Cell มากกว่า 2 ขึ้นไปนะครับผม จะได้รับ จะใช้1 Machine Cell ต่อการ โดนโจมตี1ครั้งนั่นเองนะครับก็คือตอนที่ไป ถ้าศัตรูตีแค่ทีละฮิตแล้วเรามี Machine Cell อยู่ก็ตัวละครนี้ก็จะ ไม่โดนได้รับ damage นั่นเองนะครับผม ส่วนอันที่2นะครับก็จะเป็น Consume 1 Machine Cell ทุกครั้งที่การโจมตีปกตินะครับจะใช้ Machine Cell นั่นเองนะครับ แล้วจะได้เอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์จะต่างกันนะครับระหว่าง ปืนและดาบนะครับจะได้ไม่เหมือนกันนะครับคือถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นจาก ที่เห็นนะมันจะไม่ค่อยอธิบายเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นของวิกินะครับผมเขาจะบอกว่า ถ้าเป็นดาบจะเพิ่มพลังโจมตี 30% แล้วก็เพิ่ม damage เมื่อโจมตีศัตรูเดี่ยวอีก 20% และการันตี Triple Attack นั่นเองนะครับผม ส่วนถ้าเป็นปืนนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีหมู่แทนนะครับ อันนี้จะเหมือนกันนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูสกิลที่เราจะไปใช้กันก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ Tactical Shield ก่อน กับ Blitz Blade นะครับผม เราจะใส่ได้แค่ 2 อันเพราะอันที่ 3 จะใส่อะไรก็ได้ แต่เราจะใส่แค่ที่เราจะใช้งานก่อนนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูหน้าทดลองกันเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับเราก็อยู่ที่หน้าทดลองนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะเรียนรู้เรื่องสกิลนะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ Passive Skill เขาก่อนละกันนะ มันน่าจะเห็นผลก่อน ก็คือถ้าเราโดนโจมตีใช่ไหมครับ ตอนนี้เรายังไม่มี Machine Cell นะครับผม เพราะฉะนั้นการโดนโจมตีได้แน่นอนนะ ถัดไปอ่ะให้เขาตีก่อน ครับ จะมี damage ที่โดนอยู่นะครับผม แล้วก็ตีเราจะตีเป็นฮิตเดียว ซึ่งถ้าเรามี Machine Cell นะครับ คราวนี้เราจะใส่ Machine Cell เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นการโจมตีปกติตอนที่มี Machine Cell นะครับ มันก็จะ ได้ damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ตีการันตีที่ Attack นั่นเองนะครับผม แล้วถ้าเกิดศัตรูโจมตีใส่เราในจังหวะที่เรา Machine Cell เพราะฉะนั้นเราจะไม่โดน damage แต่ Machine Cell จะหายไปนั่นเองนะครับผมมาเรามาลองกันเลย ครับตี3ที ใช้ Machine Cell ไปกี้เหลือ4แต่ตอนนี้เหลือ3เพราะว่าเมื่อกี้ศัตรูโจมตีเราแล้วไม่โดนไหมขึ้น miss เมื่อกี้ แต่เราจะเสีย Machine Cell อะดูอีกทีก็ได้ครับผม นะครับคราวนี้เราก็จะเหลือแค่1แล้วนะครับผมสำหรับ Machine Cell ที่ใช้ไป ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับดาบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูสกิลกันต่อเลยนะครับผม และแน่นอนครับสกิลที่ 1 ก็คือสกิลที่เป็น Tactical Shield นะครับผม ซึ่งอันนี้ Tactical Shield จะมีสกิลที่สเปคที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ตามของ Machine Cell นะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้แบบไม่มี Machine Cell ไปก่อนนะครับผม จะขึ้นหมดแล้วครับ มีทั้ง มี shield มีการ debuff 1ครั้ง แล้วก็ลด damage ศัตรูนั่นเองนะครับผม ก็ลดอยู่ประมาณ 20% นะครับ คราวนี้เรามาดูที่ขนาด shield เห็นไหม shield อยู่ที่ 2,000 นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคำถามว่าถ้าเกิดเราใช้ Machine Cell ขึ้นมาล่ะ เราจะได้เท่าไหร่นะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละครับ คราวนี้เราก็มี Machine Cell อยู่ 5 เลยนะ ตัวเลขจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะใช้ Tactical Shield เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขที่เปลี่ยนไปก็คือ 4,500 ครับ จาก 2,000 จะกลายเป็น 4,500 ถ้าเราใช้ Tactical Cell ไอตอนมี Machine Cell จำนวนเยอะ ซึ่งมันจะน้อยลงไปเรื่อยตามตอนนั้นที่เราใช้ Machine Cell นะครับผม เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะใช้ท่านี้ ถ้าเกิดเราสามารถเก็บ Machine Cell ได้ครบ 5 ควรกดใช้เพราะว่าเราจะได้ โล่มาป้องกันพลังโจมตีถึง 4,500 นะครับผม ส่วนอย่างอื่น สเปคจะเหมือนกันหมดนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูสกิลอันอีกอันหนึ่งครับ Blitzrage นะครับคือโจมตีโดยไม่ใช้ turn ตอนนี้เรามีอยู่5อันนะ กดไปหนึ่งที่ ก็จะเห็นได้ว่าเราจะโจมตี3ฮิตเราจะใช้1 Machine Cell กับการที่เรากดปุ่มนี้ไอ้สกิลนี้เข้าไป ก็จะ Machine Cell หายไป1เพราะฉะนั้นจาก5ก็จะเหลือ3นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเรากดอีกที มันก็จะลดไป2นะครับก็จะเหลือแค่1ก็จะเข้าใจไม่ยากนะครับสำหรับสกิล Blitzrage นะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้สองสกิลแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกสกิลหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม เอาละครับเราก็จะถัดมาที่สกิลที่2แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นโหมดปืนก่อนละกันนะครับผมเพราะปืนจะมีความสามารถพิเศษเช่นเดียวกันนะถ้าเกิดเรามี Machine Cell แต่ก่อนอื่นเราต้องโจมตีแบบไม่มี Machine Cell นั่นเองนะครับผม ก็จะยิงแบบปกตินะไม่มีอะไรพิเศษคราวนี้ถ้าเรามี Machine Cell ล่ะ นะครับ หลังจากการโจมตี1ทีปุ๊บมันจะมี damage แถมที่โดนศัตรูทุกตัวนั่นเองนะครับผม แต่เราก็จะใช้เซลล์ไปด้วยนะทุกครั้งที่โจมตีปกตินะครับผม คราวนี้ถัดมาถ้าเราใช้ skill ที่โจมตี without turn จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะเป็นแถม damage เข้าไปอยู่ดีนะ เราก็สามารถเร่งโจมตีศัตรูทุกตัวได้แต่จะคุ้มหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนะเพราะ Machine Cell เราจะหายหมดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูท่าที่2กันเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับเริ่มจากที่เรากดไปเลยโดยที่ไม่มี Machine Cell นะเพราะว่าสเปคมันจะแรงขึ้นตาม Machine Cell ที่มีนั่นเองนะครับผม กดไป เราจะได้มาประมาณ 20% แล้วก็จะมีเพิ่ม ถ้าพลังโจมตีถ้าไม่ตาย2อย่างนะมีทั้งปลด cap และก็ชาร์จ damage ที่แรงขึ้นนะครับผม ซึ่งอันนี้คือตอนที่เราไม่มีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เรามีแล้วกันนะ หมายถึงเรามีครบ5เซลล์นะครับผม ว่าจะได้สักเท่าไหร่กันนะครับผม เอาละครับคราวนี้ผมเอามาให้ดูเลยนะว่าตอนนี้ชาร์จ damage เราเหลือ0เลยนะเพราะงั้นเรากดปุ๊บ คราวนี้เราก็จะมี Machine Cell เรียบร้อยใช่ไหมคราวนี้เราก็จะเกิดไม้ตายนะครับมันไม่ใช่ไม้ตายสิต้องบอกว่าไปกด สกิล Limit Burst นั่นเองนะครับผม เห็นไหม ถ้าเรามี5เนี่ยคือเกรดเราเต็ม100ทันทีเลยครับผมแล้วก็จะมีความรุนแรงที่สูงมากมาเรามาดูกันดีกว่าแรงแค่ไหนนะครับผม ประมาณ 300,000 ใช่ไหมเมื่อกี้แล้วคราวนี้เราลองใช้แบบ ถ้าไม่ตายปกติดูนะครับ อยู่ 250,000 นะครับ เพราะฉะนั้น damage เพิ่มขึ้นเห็นอย่างชัดเจนนะครับผม ก็ถ้าเกิดจากของที่เขาบอกไว้ตารางเขาจะบอกว่าประมาณเพิ่มประมาณ 50% นั่นเองครับสำหรับ damage นะครับผม เอาละครับแล้วเราก็จะกลับมาพูดถึงอาวุธที่เขาให้ของ job นี้นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่เล่นเคลียร์ในเรื่องจบหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมมันจะมีอันนี้ให้ฮะ Check it out Trade for Relic Buster Class Champion Weapon นั่นเองนะครับผม
冒険で手に入れたトレジャー
นี่แล้วก็คือเราจะมีไอ้ก้อนเนี้ยก้อนเหลี่ยมๆแรกนะครับผม ใช้1ก้อนในการแลกที่เป็นเวอร์ชันสีต่างๆนะจะมี skill ต่างๆด้วยอ่ะเรากดเข้าไปดูเราจะเห็นนะครับ มีทั้งดาบและปืนนะ ซึ่งอันนี้จริงๆเราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะแต่วิธีสร้างค่อนข้างเรื่องมากแต่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเลือกของผมไปก่อนอย่างเช่นถ้าเกิดผมเลือกปืนผมจะ เอาเป็นธาตุน้ำไปแล้วกันนะครับผมเพราะธาตุน้ำส่วนใหญ่จะเป็นเน้นไม้ตายเพราะงั้นผมจะเลือกปืนธาตุน้ำไปเท่านั้นเองนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าความสามารถของปืนและดาบต่างกันตรงไหนนะครับผมอ่ะกด trade เลย ส่วนคราวนี้เราจะมาดูวิธีทำกันนะครับสำหรับอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือเลือกที่ Weapon Series ได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็เลือกที่ Class Champion นะครับผมเลือกอันบนสุดนะครับแล้วก็เลือกที่แถวแรกนะมันจะมี2ล็อตก็คือ Extra กับ Row 1-4 นะเลือก Row 1-4 แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับผม ก็จะเห็นปืนนะครับกับดาบนั่นเองนะครับผม วิธีทำสร้างขึ้นมานะครับเราก็แค่กดเข้าไปนะครับ เราต้องใช้ อาวุธสนิมที่เปลี่ยนธาตุได้นั่นเองนะครับผมก็จะมีตอนนี้ผมมีอาวุธสนิมอยู่2อันอยู่ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเลือกธาตุถ้าให้ผมเลือกใช้เหรอ ดาบเอาเป็นธาตุอะไรดีล่ะ ถ้างั้นเอาเป็นธาตุมืดดีไหม ถ้าเราอยากได้ธาตุมืดเราก็แค่ใส่เข้าไปนะว่าเป็นธาตุมืด แล้วผมก็ตัดสินใจเป็นทำเป็นธาตุมืดไปนะแต่เรามาดูของที่ต้องใช้กันนะครับ ก็จะมี ไอ้นี่นะครับก็ต้องมี emblem ของ job นี้ ต้องใช้ Silver Relic อีก15 อันอันนี้ค่อนข้างหาใช้เวลาหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีอันนี้ใช้ได้จาก co-op ทั้ง2อย่าง ซึ่ง2อย่างนี้ก็หายากเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีเศษหินที่เป็นดาบนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีเม็ดดำที่ตกจาก Magna Impossible ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีของจาก เม็ดแกรนเด้แล้วกันเพราะได้จากแกรนเด้ค่อนข้างบ่อยนะแล้วก็จะมีเพชรฟ้าซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นของที่หายากอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่เราสามารถ trade ได้ด้วยการเปิดเซรูหรือตัวเกลือนั่นเองนะครับผมกด trade มาได้นะ เมื่อกี้เขาต้องการเท่าไหร่8อัน9อัน ก็จะ60พอดีเป๊ะ คราวนี้ผมจะได้ครบเรียบร้อยแล้วคราวนี้ผมจะตีเลยนะครับผม จริงๆก็เสียดายนะไอ Silver Relic เนี่ยค่อนข้างหายากไหมล่ะ ยังไงยังไม่ถึงคิวอยู่แล้วก็รอไปยาวๆแล้วกันสำหรับ Silver Relic ชิ้นนี้ ก็จะกลายเป็นดาบธาตุมืดเช่นเดียวกันเห็นไหมครับผม นี่เราก็จะได้ดาบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และคราวนี้เราจะได้มีทั้งดาบและปืนนะครับผมก็เป็น 5 ดาวเลยนะ ก็ต้องใช้เก็บเลเวลค่อนข้างสูงนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเก็บเลเวลกัน เพราะว่าอันนี้ข้อเสียคือมันไม่มี emblem อยู่นะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาต่อไปเขาจะใส่ emblem มาให้เปล่า เพราะว่า อันนี้ก็คือปลด 5 ดาวส่วนใหญ่อาวุธ class champion ที่มันปลด 5 ดาวจะมี emblem ให้ใส่นะ แต่อันนี้จะไม่มีนั่นเองนะ เราก็มาดูปืนกันก่อนนะครับผม นี่เลเวลเก็บได้ถึง 200 เลยนะ เพราะงั้นต้องไป หาของมาอัพให้มันเยอะๆมันจะได้ตีแรงๆสักหน่อยนะครับผม ก็สกิลจะเป็นนี่นะครับ Massive Water เพราะว่าเราเป็นธาตุน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีโบนัส Element Damage Damage จะแรงขึ้น ตาม Machine Cell ที่ใช้นั่นเองนะครับผม ส่วนอันเป็นสกิลเสริมลงมาก็คือเมื่อเป็นอาวุธหลักนะครับ Limit Burst หรือท่าที่กิน Machine Cell และเพิ่มเกียรติคราวนี้คือ ไม่ต้องใช้แล้วนะครับผม ส่วนอันถัดมาก็จะเป็นเมื่อเป็นอาวุธหลัก Machine Cell จะเพิ่มให้ทุกๆ 3 turn นะครับผม ทุกๆ 3 turn จะได้ 1 Machine Cell มาให้กับตัวละครหลักนะครับ อันนี้จะเป็นปืนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดาบกันหน่อยแล้วกันนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดาบนะครับผม ก็จะอันนี้คือถ้าไม่ตายปุ๊บเราจะได้ Machine Cell คืนกลับมา 2 อันทันทีนั่นเองนะครับผมทุกครั้งที่ใช้ท่าไม้ตายนะครับ เมื่อเป็นอาวุธหลักนะครับผมจะ boost tactical shield spec อันนี้คือถ้าจำไม่ผิดเขาจะบอกประมาณว่าไม่ต้องใช้ไอ้ machine cell อีกแล้วอะคือทุกทีจะใช้ machine cell เพื่อวัดโล่ใช่ไหมแต่นี่คือกดปุ๊บโล่เต็ม 4,500 เลยทันที เดี๋ยวเราไปลองใช้เดี๋ยวเราก็จะเห็นเองนะครับผม เมื่อเป็นอาวุธหลักนะครับผมจะมีโบนัส Element Damage Effect based on number Machine Cell ก็คือ การโจมตีจะมีโบนัส Element Damage เพิ่มขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับ Machine Cell ที่มี เพราะงั้นการแต่ตีแต่ละทีก็จะเบาลงเรื่อยๆนะ แต่ตอนกดท่าหนึ่งมา ยังไงก็ตั้งเต็มก่อนอยู่แล้ว เพราะมันจะอยู่ที่ประมาณ 50%นะครับผมสูงสุด โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปห้องทดลองอีกสักนิดนะกันนะครับผม โอเคแล้วคราวนี้เราจะกลับมาพร้อม ดาบใหม่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูท่าเลยนะ คือเรากดปุ๊บได้แน่นอน 4,500 จริงหรือเปล่านะครับผม เห็นไหมเราก็จะได้โล่ทันทีแน่นอน 4,500 นะครับ โดยที่เราไม่ต้องห่วงเรื่อง Machine Cell อีกต่อไปนะครับผม คราวนี้เราก็จะมาดูความสามารถที่ 2 ใช่ไหมที่เขาบอกว่า ถ้าเรามี Machine Cell มันจะตีแรงมาก แล้วก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับผม คราวนี้เรามี Machine Cell อยู่ 5 แล้วนะครับผม ตีไป 53 กับ 27,000 ข้างบนนะครับผมถ้าว่าเราตีคราวนี้ต้องเบาลงอีก ก็เหลือ 22,000 เห็นไหมครับ ก็โบนัส damage จะเบาลงเรื่อยๆทุกครั้งที่โจมตีนั่นเองนะ คราวนี้เหลือ 17,000 แหละอันนี้ก็จะเป็นข้อที่ให้เห็นชัดเจนนะครับว่ามันจะเบาลงเรื่อยๆนะครับครั้งที่กดครั้งแรกสุดก็จะแรงที่สุด คราวนี้เราก็จะมาดูนะครับเพราะว่าถ้าไม้ตายเขาจะบอกว่า จะได้คืน Machine Cell มา 2 อันนั่นเองนะครับผม มาเรามาดูกันเลย นะครับ Machine Cell จาก 2 ก็เพิ่มเป็น 4 ขึ้นมาเลยนะครับผมก็ถือว่าทำให้มีโอกาสใช้ท่าได้ต่อเนื่องมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่จริงๆ Machine Cell เนี่ย น่าจะเขาเรียก cooldown ประมาณ 5 turn จริงๆถ้าเกิดตีปกติไปเรื่อยโดยไม่ทำอะไรเลย ไม่กดท่าอื่นที่ลด ไม่ลด Machine Cell ก็แทบไม่จำเป็นเลยที่ว่าจะต้องไม้ตายแล้วมีแต่ถ้าเกิดมีปุ๊บเราใช้มาเราก็อาจจะต้องมีท่านี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้กดท่าฟันฟรีได้ดีกว่าไหมอย่างนี้ เราก็ฟันฟรีได้ อีก2ทีเลย แล้วเดี๋ยว turn หน้าเราก็สามารถกด Machine Cell ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยแต่ถ้าไม่ Machine Cell ปุ๊บข้อเสียคือ มันเหลือฟันเบามากนะมันจะเหลือฟัน1ทีไม่การันตีที่ประเทศอีกต่างหากนะครับผมแต่ Machine Cell คืนมาปุ๊บเราแค่กดต่ออีกครั้งหนึ่งก็แค่อาจจะขาดช่วงสักนิดนิดหน่อยหน่อย ก็ไม่แน่ใจว่ามีไอ้ skill นี้จะถือว่าคุ้มไหมผมว่าบางทีเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอาจจะดีกว่าเพราะว่าพึ่งกับ Machine Cell มากเกินไปหรือเปล่านะครับผม โอเคนี่จะเป็นดาบผมเดี๋ยวเราไปดูปืนกันดีกว่านะเอาละครับคราวนี้เราก็จะมาที่ปืนกันแล้วนะครับผม ก็แน่นอนนะครับเขาบอกว่าอันนี้ถ้าจำไม่ผิด skill ก็จะบอกว่าถ้ากดใช้จะไม่กิน consume แล้วนั่นเองนะครับผมแต่ เราต้องกดใช้มาก่อนนะเพื่อเอาสเปคเต็มๆของ skill นี้ กดปุ๊บ คราวนี้เห็นไหม Machine Cell เราอยู่ครบ 5 อันเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ถ้าเราท่าไม่ตายเสร็จ เราจะ มี damage แถมนะตาม จำนวน Machine Cell ที่อยู่เรามาดูกันดีกว่านะครับผม นี่ก็จะเป็นระเบิดเปี้ยๆๆนะครับเป็นจำนวนตัวเลขขึ้นมาอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะครับผม อันนี้คือตีปกติก็เราก็มี Machine Cell ใช้ตอนนี้ลดทีละหนึ่ง อันนี้จะดูยากไปงั้นเดี๋ยวผมขอตัดมาอีกทีแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับก็ตัดมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เราจะยังไม่มี Machine Cell อะไรเลยเพราะฉะนั้นเราลองกดท่า2ดูถ้าเราไม่มี Machine Cell เกจเราจะได้เต็มเหมือนที่คิดหรือเปล่านะครับผมหรือว่าแค่ไม่ consume เฉยๆกดเข้าไป เห็นไหมครับสุดท้ายกดมาเกจก็ไม่เต็มเพราะว่าเราไม่มี Machine Cell นั่นเองนะครับนั่นก็คือเป็นคำตอบที่ว่า ยังไงก่อนจะใช้ท่านี้เพื่อกดท่าเราต้องกด Machine Cell มาก่อนอยู่แล้วนะครับผม เอาละคราวนี้เราก็จะดูนะครับมันจะมี3 turn ใช่ไหมครับเราจะได้ Machine Cell 1อันเราจะตีไป3 turn 2นะครับ เนี่ยฮะครบ turn ที่3ปุ๊บเราก็จะมี Machine Cell ขึ้นมา 1 ชิ้น แต่ถ้าเรากดตีไปปุ๊บ Machine Cell ก็จะหายไปทันที ก็จะเป็น damage แถมมา 1 เม็ด นะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูไม้ตายหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเกิดมี Machine Cell แค่อันเดียวมันจะเป็นยังไงนะครับผม คราวนี้เรามี Machine Cell แล้วนะครับผมคราวนี้เราดูไม้ตายนะ แต่จะตัดออกสักหน่อย เพื่อความรวดเร็วนะครับผม ครับ damage แถมที่มาก็คือกลายเป็น2ฮิตจากจะประมาณสัก6ฮิตนะครับผม อันนี้คือเป็นข้อต่างระหว่างมี Machine Cell กับไม่มี Machine Cell นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอาวุธปืนของ job นี้นะครับ เอาละครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของอาชีพนี้นะครับ Relic Buster นั่นเองนะครับผมก็จะมีทั้งดาบและปืนอย่างที่เห็นไปนะครับ ถ้าถามว่าส่วนตัวนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็เป็น job ที่ถือว่าโอเคนะ แต่แต่ละ job จะมีความไม่ใช่แต่ละ job สิแต่ละอาวุธมันมี เงื่อนไขในการใช้ต่างกันเหมาะกับแต่ละสถานการณ์นะที่ต่างกัน นั่นก็คือถ้าเกิดเป็นดาบนะครับผมว่าเอาไว้ปล่อยตัว auto ได้เพราะนี่มีคนแนะนำเหมือนกันนะครับว่าดาบเป็นตัว auto ที่ดีและโจมตีได้ดีนะครับผมและข้อดีที่สำคัญแน่นอนครับเป็นตัวโจมตีแต่กลับมี skill ที่ดีอย่างวิวนะครับผมนั่นคือกัน debuff นั่นเองนะเป็น skill ที่ค่อนข้างดีมากสำหรับเจอบอสที่ชอบยิง debuff ใส่เรานะครับผม ด้วย Tactical Shield นะครับก็อันนี้จะเป็น จุดเด่นของนั้นอันนี้เลยนะ แล้วก็จะมีโล่อีกประมาณ 4,500 ทำให้เรารับ damage ได้ 4,500 ก็เท่ากับถ่วงเวลาได้นานขึ้นนั่นเองนะครับผม รู้สึก Tactical Shield จะมี cooldown อยู่ประมาณ 7 turn นะแสดงว่าทุก 7 turn เราจะมีโล่ประมาณ 4,500 ทุกรอบนั่นเอง ถ้าเราใช้ดาบ ตัวนี้นะครับ เพราะเราจะไม่ต้องใช้เงื่อนพึ่งเงื่อนไขเลยว่าต้องมี Machine Cell เท่านี้เท่านี้ถึงจะมีโล่ 4,500 แต่ถ้าเรามีดาบปุ๊บทุกอย่างคือจบนั่นเองนะครับผม แล้วก็ฟันการันตี triple attack และแถมมีโบนัส damage ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเป็น job ที่ทำ damage ได้ดี ส่วนอีกอันนึงถ้าเป็นปืนนะครับผม ส่วนใหญ่ ความรู้สึกของผมตอนนี้แล้วกันนะ ยังไม่รู้หรอกนะว่ามันจริงไม่จริงนะครับ ก็สามารถบอกกันได้นะครับ ก็คือปืนผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับพวก ทีมออกมา burst ถ้าไม่ตายในช่วง turn แรกนั่นเองนะครับผม ก็เหมือนแบบ เหมือนโดดยิงหรือ one turn kill เนี่ย เราต้องการถ้าไม่ตายในตั้งแต่ turn แรกเนี่ย เราก็ใช้ job นี้ขึ้นมาได้แล้วด้วยการกด กระสุนขึ้นมานะครับ แล้วก็กด limit burst ซึ่งถ้าเกิดเราเป็นปืนของเขาโดยตรงนะครับเรา limit burst เราจะมี damage แถมอีก 6 ฮิตตามมาด้วยนะครับผม เพราะมันจะไม่ใช้ machine cell นั่นเองนะครับผมทำให้คิดว่าน่าจะทำให้เป็น one turn kill ด้วยท่าไม้ตายได้เร็วยิ่งขึ้น เหตุผลที่ผมหยิบปืนเป็นธาตุน้ำเพราะว่าส่วนใหญ่ธาตุน้ำมันจะมี pool อาวุธที่ประมาณว่าใช้ท่าไม้ตายและรุนแรงนั่นเองนะครับผม ก็เลยเลือกธาตุนี้มาเป็นหลักนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านไหนสนใจกับอาวุธดาบหรือปืนก็ลองเลือกให้ดีนะครับผมเพราะวิธีทำมันค่อนข้างเปลืองมากโดยเฉพาะสำหรับผู้เล่นใหม่ ไม่แนะนำเลยให้ทำหลายๆอันนะครับ เพราะงั้นเราต้องเลือกให้ดีนะครับว่าจะใช้ดาบหรือปืนนั่นเองนะครับผมทั้งสองอย่างมีประโยชน์ที่ต่างกัน ขึ้นอยู่เลยว่าเราอยากเอาไปใช้งานในแบบไหนนั่นเองนะครับผมเอาละครับถ้าเกิดข้อมูลข้อใดข้อในคลิปนี้มีให้ผิดพลาดไปก็ต้องฝากความไปและฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยครับว่าพลาดข้อไหนหรือมีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับจ็อบนี้ที่ผมยังไม่ได้พูดไปก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้กันได้และเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผม เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเกม Granblue กันต่อไปนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเกี่ยวกับเกม Granblue Fantasy นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย